สวัสดีครับผมพอได้บอกกันนะครับครับอาจารย์เสยอกินนี่ลืมถ่ายครับเอ้ยถ่ายอยู่ตั้งเฮิงครับลืมก็ถ่ายเอ้ยมีไปหมดครับโอ้ยนะครับมาเบิ่งครับ เอายันมาครับ EF 39มาดึงครับ ตัวนี้KUBOTA L40 นี่ SP กันนี่ก็จมครับจมสองครับ โอ้ยถ่ายใหม่ครับ ตื่นเต้นครับที่นี่ ลืมกดถ่ายครับ นะครับ L4018 ครับตัวนี้โมมี SP ครับ จมครับนักครับ มาปั่นนาปะออสครับ หนองบัวแดงซิตี้ครับ คอมพิวเตอร์เบสเท่านี้ครับก็เป็นเท่านี้เสียจากประจำครับสองคนนี้ครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> กดถ่ายแล้วครับตอนนี้ครับ เอาหันลืมครับตื่นเต้นโพดครับ
ขึ้นแค่นี้อย่าไปนะ นี่
มีลุ้นครับ โอเคครับ อย่าลงไปครับถอยหลังครับถอยเต็มสติง ว่าวคือเจ้าของครับเป็นครับโบเป็นนะครับมิตรว่าวครับผม <laughs> ครับก็โบเป็น ตอนนี้ดังไอเอาของคันของน้องไฮเกอร์ขึ้นซะก่อนครับแต่คันของ เบสกับเบนสีหลังครับขึ้นทีละคันครับ ตอนนี้เอาของน้องบิ๊กมา ดึงขึ้นครับ เป็นไงครับอยากมาน้ำเขาร้ายครับได้มาจ้อยครับ มันอยากมาพวด
เฮ้ยยกอันนี้เดี๋ยวอันนี้เอาอันนี้เอา
เดี๋ยวให้สัญญาณกันใจเย็น เดี๋ยว โซลุดโซลุด ไปครับขึ้นอยู่แล้วครับ ไปไปไป ไปเลย ไปไป โกโก้ โอเค พอ โอเคครับ โอ้ยอ่อนซ้อนไม่ใหญ่ซ้อนครับ ขึ้นไปแล้วครับคันหนึ่ง พอแล้ว <laughs> ได้สัตว์อีกแล้วครับเอาแล้วครับโทรศัพท์ครับ แม่
เอาคันนี้
ฮะ โอ้ยจมสองคันครับ ใจเย็นครับ โซ <laughs>
โซ่โซ่โซ่ โซ่ โซ่ เหยียบโซ่
<laughs> บอกแล้วว่าจะเอาว่าจะมาแล้วทำเอามาบ่จม บ่มาไม่ได้จม มาแล้วครับมันจะไปทางไหนครับ เสียงหัว
ใจนี่เอาข้างในอยู่นี่เอานี่แหละ ไม่ได้เป็นไรแล้ว
เดี๋ยวของบิ๊กจอดอยู่หันก่อน อย่าเพิ่งติง อย่าเพิ่งขยับ นั่งหายใจถ่า อันยองเซโย ฮะมันมีจังหวะดึง มีจังหวะดึงบ่เนาะคือขึ้นโน้นใช่ปะ มาครับช่วยเรือเพื่อนโรงงานครับ มาสองครับหล่มทั้งสองครับ <laughs> เดี๋ยวคันที่สามมาดึงครับ เดี๋ยวคันที่จมมาดึงเบิ่งก่อนครับ อันนี้ก็ห่าวเขานะครับเพราะจากดึงเขาแล้วอันนี้ก็ตามติดชีวิตรถจมครับ ผมมียังครับ หาแต่ให้รถจมซื่อๆครับแก๊งนี้ <laughs> ส่วนผมก็ตามอย่างเดียวครับ โอ้ยกำลังนั่งกินข้าวครับบางหัน อย่างนี้มาเห็นนั่นละแง่งอยู่แล้วฟ้าวมาครับเกือบบ่ทันนะครับ เกือบเขาพากันยกขึ้นก่อนครับ เร็วขนาดครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ เดี๋ยวกำลังมัดโซ่ครับ คล้องโซ่อยู่ครับ เอาคานขึ้นแน่เบน โอเค ไป มาเลยมาเลยไม่ต้องกลัว ไปไป ไปไป ไปเลย ขึ้นได้แล้วบ่ อย่าเด้อย่าเด้
เออดึงโซ่ออกเนี่ย
เอาโซ่ออกแน่ ปลดโซ่แน่
เอาโซ่ออกเนี่ย
อ๋อดึงดึงดึงอันนั้นก็ได้ดึงแล้ว โอเค เอาละคันได้สิจมอีกครับ <coughs> ดีครับมี3คันครับ โอเคครับดึงแล้วก็ไปครับเอ้ยอย่าถอยไกลหลาย <laughs> ตื่นเต้น มันน่าลม ไปแล้วครับ มาดึงสร้อยครับ เอามันจอดอยู่แถวนี้ก็ดีดิ <laughs> แล้วเมื่อไรวันนี้ แล้วเมื่อไรนี่ โอ้ยังพุ่นโอเคครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เรียบร้อยครับรถจมครับแกล้งซ้ายจมครับต้องแบบนี้ครับ <coughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับหลังจากที่เอาขึ้นจากตมได้ครับจากหล่มครับไปละ3คันครับ ยันมาคูโบต้า2ครับยันมา1ครับ ไปแล้วครับ ไปปั่นฝั่งนั่นต่อครับฝั่งนี้แล้วล่ะครับ ไปแล้วครับ จะจมอีกวันนี้ก็มันแน่สิว่าแล้วครับ อ๋อมันขึ้นทางลัดเลยครับ